จากที่เขาไปขายของทุกวันไม่ไปโบสถ์เลยนะคะ ตั้งแต่รับเชื่อก็คือไปบ้างไม่ไปบ้างแล้วหลังๆนี่คือไม่ไปเลยนะคะ เบสขอเป็นคำพยานเรื่องแม่กับน้องนะคะ ที่ได้กลับเข้าไปโบสถ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากรับเชื่อค่ะ เพราะว่าขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณหม่ามีพาวด้วยนะคะมีพาวได้คุยกับแม่ค่ะ แล้วก็คุยกับน้องว่าเดี๋ยวต้องให้แม่ของแม่ไปพูด <laughs> มีพาวก็ได้ไปคุยกับแม่ของเบส
แม่อธิบายหน่อยแม่ของแม่คืออะไรอธิบายให้พี่น้องฟังเข้าใจ
แม่ของแม่คือมีพาวนี่เป็นแม่แกะของเบสแล้วก็ให้มีพาวเป็นแม่ของแม่แกะของเบสอีกทีนึงก็คือเป็นแม่ของแม่ <laughs> เดี๋ยวต้องให้แม่ของแม่ไปพูดก็คือมีพาวไปพูดกับแม่ของเบสแล้วก็ จากที่เขาไปขายของทุกวันไม่ไปโบสถ์เลยนะคะ ตั้งแต่รับเชื่อก็คือไปบ้างไม่ไปบ้างแล้วหลังๆนี่คือไม่ไปเลยนะคะ จากมีพาวที่ไปคุยกับแม่ของเบสเสร็จนะคะ แม่ก็ไปบอกน้องสาวว่า พาแม่ไปโบสถ์หน่อยสิเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้กลับเข้าไปโบสถ์ค่ะขอบคุณมิพาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งมิพามาเป็นภาชนะดีเจิม มามิพาวให้มามิพาวได้พูดหนุนใจ แม่ของเบสนะคะแม่พานีได้กลับเข้าไปโบสถ์ อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วน้องก็ได้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณมามิพาวมากค่ะ
คุณลูก ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณลูกเบสนะคะที่พระเจ้ามีแผนการค่ะลูกพระเจ้าให้อนาคตกับ คุณแม่พันนีและก็ลูกแบมได้กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์นะจ๊ะแล้วก็จะเข้มแข็งต่อไปและการเงินการทองที่เขาวิตกกังวลไม่ต้องวิตกกังวลวันอาทิตย์และพระเจ้าจะให้มากมายจริงๆแล้ว ลูกแคทเธอรีนเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาคงเหนื่อยกันเมื่อวานนี้ ก็เขาเป็นพยานหลายเรื่องมากในเรื่องการที่เขาหยุดค้าขายในวันอาทิตย์และพระเจ้าเทพระพรให้เขามากมายวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเขาได้รายได้มากมายกว่าที่เขาเปิดร้านวันอาทิตย์นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า